สวัสดีค่ะ พี่กิ๊ฟ ศรัณย์พร ศิลปะพรหมนะคะ ผลงานที่ผ่านมาค่ะเป็น To be number one Idol ซีซั่นหนึ่งระดับประเทศตัวแทนภาคเหนือค่ะ โฆษณาประกันชีวิต Allianz อยุธยาค่ะ โฆษณาเครื่องดื่มวิสตราค่ะ สาเหตุที่เข้ามาเรียนในภาควิชาภาษาไทยนะคะเอ่อตอนเรียนมัธยมเนี่ยพี่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยมากๆค่ะ ชอบอ่านชอบเขียนแล้ว เรารู้สึกว่าเราเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ยออกเราเรียนมาออกมาได้ดีอะค่ะ แล้วเราก็เลยอยากจะต่อยอดความรู้ของเราให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะที่ได้เรียนในภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้นะคะ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วก็เป็นนิสิตภาควิชาภาษาไทยนะคะ ก็อยากจะรักษาภาษาไทยไว้และใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ บางคนคิดว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ทุกคนรู้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่จะเข้ามาเรียนในภาควิชาภาษาไทยของเราเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่เลยนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยตั้งใจทำมันแล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียน่า ฟลีโปนะคะ ผลงานที่ผ่านมาละครเรื่องสามีตีตารับบทเป็นหมอก้อยค่ะ จำกันได้ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ผลงานต่อไปนะคะ เรื่องตามรักคืนใจค่ะ ใกล้ on air แล้วนะคะ on air เดือนธันวาคมนี้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเลือดรักทรนงค่ะ on air ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สาเหตุที่เลือกเรียนในภาควิชาภาษาไทยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเราชื่นชอบในภาษาไทยค่ะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เรียนภาษาไทยนะคะ แล้วพอเราเข้ามามหาลัยใช่ไหมคะ ก็เลยเลือกมาเรียนในภาควิชาภาษาไทย ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างมากที่สอนให้เราได้รู้นะคะ ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน พวกหลักภาษา การอ่าน การพูด การเขียนเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้ลึกยิ่งขึ้นในภาษาไทยด้วยค่ะ ค่ะ เดียก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ นะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาภาษาไทยนะคะ เพราะว่าภาควิชานี้ได้ให้อะไรกับเดียมากมายนะคะ ให้ความรู้ใหม่ ๆ กับเดีย ซึ่งเดียสามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานของเดียได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ได้เพื่อนที่น่ารักมาก ๆ ด้วยค่ะ พี่ก็ขอฝากน้อง ๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบภาษาไทยรักในการเรียนภาษาไทยนะคะ ขอฝากภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไว้ด้วยนะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อพี่แทน ภูสิทธิ์ ศรีมณีนะครับ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแชมป์รายการคุณพระช่วยนะครับ ในช่วงคุณพระประชัน ประชันกลอนสดครับ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โล่พระราชทานเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครับ แล้วก็ได้รับ รางวัลชนะเลิศกลอนสดระดับประเทศมาหลายสมัยครับผม ทำไมถึงเลือกเรียนภาควิชาภาษาไทยที่มอเกษตรนะครับ ก็เพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบเขียนกลอนมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ ก็เลยอยากพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเอง ก็เลยเลือกที่จะเรียนภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม สำหรับความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาเรียนภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะครับที่อาจารย์ในภาควิชานะครับ ให้ความอบอุ่น ให้ความดูแล ให้ความเอาใจใส่นิสิตนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับที่เอาใจใส่กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้เข้ามาเรียนภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจที่จะเรียนภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ขอให้น้องๆตั้งใจนะครับในการเตรียมตัวสอบเตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่น้องๆหวังไว้นะครับแล้วก็เจอกันที่ภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม